สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับ ผมก็ได้นำพระนะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก่อนจะไปชมพระนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจพระองค์ไหนนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์มาได้นะครับ โอเคนะครับ มาดูกันที่กล่องแรกนะครับ กล่องแรกเป็นสมเด็จวัดเกศไชโยนะครับ จังหวัดอ่างทองนะครับ เป็นรุ่นนะครับ อนุสรณ์200 ปีนะครับ วัดไชโยนะครับ ออกปี 31 นะครับ หรือว่ารุ่นประวัติศาสตร์นะครับ รุ่นประวัติศาสตร์ด้วยกันก็จะมีพิมพ์ 7 ชั้น 6 ชั้น อะไรอย่างเงี้ยครับ มีอยู่หลายพิมพ์นะครับ นี่นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ 5 ชั้นนะครับ มาส่องดูเนื้อกันนะครับ เนื้อจะฟูฟูพองๆ คล้ายๆขนมโก ผมเรียกคล้ายๆเนื้อขนมโกดีกว่า นี่ที่ผมบอกเนื้อขนมโกประมาณนี้นะครับ ขอบก็จะมีปิ้นนิดหน่อยนะครับนี่ครับขอบปิ้น นี่นะครับ จริงๆตายางด้านหลังก็จะเป็นตายางแล้วก็เป็นรูปสิงห์นะครับ แต่ว่าองค์นี้จางหายไปหมดแล้วนะครับ จะมีติดลางๆนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งจะเป็นหลังลายผ้าด้วยนะครับ รุ่นนี้ที่สำคัญจะเป็นหลังลายผ้านะครับ เห็นไหมครับเนี่ยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเนื้อก็ออกไม่ขาวนะครับ อมเทาๆนิดๆนะครับ โอเคนะครับ มาดูองค์ที่สองนะครับ องค์ที่สององค์นี้นะครับ เป็นรุ่นสร้างเขื่อนย้อนยุคนะครับ ออกปี 41 นะครับ องค์นี้องค์นี้หายากเหมือนกันนะครับ ผมไม่ค่อยได้เจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเล่นกันเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพิมพ์เหมือนรุ่นประวัติศาสตร์รุ่นแรกนะครับ ไม่แน่ใจประมาณปี 95 2495 นะครับ เนี่ยสวยนะครับ เนื้อออกขาวอมเหลืองนิดๆนะครับองค์นี้ มาส่องเนื้อกันนะครับ เนื้อจะมีรอยคราบเหนอะๆนะครับ ผิวนะครับ จะมีรอย เหนอะขององค์พระนะครับ เหมือนเวลาเราทาแป้งตอนที่ยัง ตัวยังเปียกๆอยู่ก็จะมีรอยเขาเรียกรอยเหนอะของผิวนะครับ แต่องค์นี้เป็นพระเขาจะบางนะครับพระเขาจะบาง เขาจะบางมากนะครับค่อนข้างที่จะบางนะครับแบบนี้เลยนะครับ ไม่หนานะครับ เนี่ย แล้วก็เห็นไหม เขาจะบางจริงๆนะครับ เขาก็จะมีรอยเขาเรียกไงฝ้ามาเกาะตรงผิวองค์พระนะครับก็คือรอยที่เหนอะนี่แหละครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะมีตรายางนะครับสีแดงนะครับ จริงๆ รุ่นปี รุ่นประวัติศาสตร์ก็จะเป็นตรายางแบบนี้นะครับแต่ว่าองค์นี้ตรายางมันจางไปแล้วนะครับ องค์นี้ยังชัดเจนอยู่นะครับ ผิวด้านหลังก็จะมีรอยยุบนะครับของเนื้อพระนะครับ นี่วัดไชโยอ่างทองนะครับ แล้วก็ ด้านฐานล่างก็จะมีแบบเหมือนรอย slope ขององค์พระนะครับจะไม่เป็นรอยเหลี่ยมนะครับ นี่แบบนี้ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย รอย slope ไปอย่างนี้นะครับ ยังไม่มีเก๊หรอกครับรุ่นนี้ยังใหม่อยู่ ปี 41 นะครับ แต่ก็สวยนะครับเวลาเราเอาไปเลี่ยมเราก็ใส่กรอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจพระองค์ไหนนะครับก็ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยหรือสอบถามกันได้นะครับ โอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากนะครับ